สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่ง ต้นมะม่วงนะครับ ตัดแต่งอย่างไรให้โรคน้อย เก็บง่ายนะครับ ได้ผลดก โอเคครับ ไปดูกันครับ โอเค สำหรับ การตัดแต่งต้นมะม่วงนะครับ ก็ รูปแบบนะครับ อธิบายให้เข้าใจได้คร่าวๆก็คือ ให้ตัด ให้ ลักษณะของต้นเนี่ยอยู่ คล้ายกับฝาชี หงายนะครับ ก็คือฝาชีครอบ ที่เราเอาไว้ ครอบกับข้าวครับ ก็คือ พอเวลาเราแต่งแล้วเนี่ยให้ตรงกลางโล่ง แล้วก็ด้านข้างเนี่ย ก็ แผ่ออกนะครับ โอเค ไปดูกัน นี่นะครับ วิธีแต่งนะครับ ตัดกิ่งที่อยู่ด้านใน ออก นี้นะ กิ่งที่หันเข้าข้างในเนี่ยเอาออกหมดเลย นี่ กิ่งนี้ ด้านในเข้าด้านในต้นเอาออกนะครับ กิ่งนี้อยู่ด้านในเอาออก โอเค นี่ทีนี้กิ่งนี้อยู่ข้างใน เอาออก เอาออกนะครับ กิ่งนี้ อยู่ด้านในมองเห็นไหม ด้านในนะครับเอาออก โอเคมันจะย้อนแสงยังไงนะ นี่นะครับก็กิ่งนี้ชุดนี้มันอยู่ข้างใน ก็ตัดออก นี่ชุดนี้อยู่ข้างใน ชุดนี้นะอยู่ข้างในก็ตัดออก นี่นะครับสองกิ่งนี้หันเข้าในต้น ก็ตัดออก กิ่งนี้นะครับนี่อันนี้อยู่ข้างในตัดออก นี่ครับวิธีการแต่งอันนี้นะ3กิ่ง4กิ่งอันนี้นะ ก็ตัดอันนี้ออกมันอยู่ข้างใน นี่นะครับทีนี้ตรงกลางต้นก็จะเริ่มโล่งนะครับนี่ กิ่งนี้นะ อยู่ข้างในเนี่ย ก็ตัดออก ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ โอเค นี่กิ่งนี้ ครับ นี่เท่าที่เอาถึงกันนะนี่กิ่งนี้นะอยู่ข้างใน ตัดออกไป กิ่งนี้นะอยู่ข้างใน โอเค นี่นะ นี่กิ่งนี้นะอยู่ข้างใน ตัดออก อยู่ด้านในตัดออก แล้วก็กิ่งที่ชี้ขึ้นบนแบบขึ้นตรงๆอ่ะนะ แบบกิ่งกระโดงอ่ะก็ตัดออก ทีนี้เดี๋ยวเราจะถอยมาดู ลักษณะต้นก็จะอยู่แบบนี้นะ ตรงกลางก็จะโล่งๆหน่อยนึง แล้วก็ข้างๆก็ เดี๋ยวเราจะค่อยมาแต่งกันอีกนะครับ อันนี้นะครับก็จะ ช่วย ถ้าแต่งแบบนี้ก็จะช่วยเรื่องหนอนเจาะลำต้นได้ด้วยนะครับ เพราะว่าลำต้นมันโดนแดด พวกเชื้อราเชื้อโรคต่างๆที่ว่าเข้ามาทำร้ายต้นก็จะ ลดน้อยลงนะครับ ก็นี่มันนี่นะอย่างอันนี้ ก็ตัด นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้ต้องตัดกิ่งใหญ่ด้วยนะครับ แต่ตอนตัดกิ่งใหญ่เนี่ยอาจจะต้อง วาง อุปกรณ์ถ่ายไว้นะ มัน ถ่ายมือเดียว ตัดไม่ได้นะครับ โอเค ก็ อันดับแรกก็มาดูกิ่งที่อยู่ด้านในก่อนนะครับ อันนี้นะ กิ่งที่อยู่ด้านในนี้ก็ตัดออกก่อน ทีนี้ก็ ไล่มาดูกิ่งที่ชี้เข้าข้างในนะ นี่ อย่างกับอันนี้ กิ่งนี้นะ นี่ กิ่งที่ขึ้นข้างบนตรงๆนะ นี่กิ่งข้างในกิ่งในก่อน ทีนี้ก็กิ่งที่ขึ้นข้างบนตรงๆ อยู่ที่ทรงต้นนะครับ นี่ ก็ สำหรับกิ่งนี้ นี่นะก็ตัดข้างในอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องตัดกิ่งนี้ออกนะครับ มองเห็นไหม ตัดกิ่งนี้ออกนะเพราะกิ่งนี้อยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวจะหาวิธีวางกล้องดูนะว่าวางได้ไหม โอเคนะครับ ทีนี้ก็เราก็เข้ามาข้างในต้นได้แล้ว ด้านในของต้นนะครับ ถ้าเป็นกิ่งที่อยู่ด้านในเราตัดออกเลยนะครับ นี่นะ ทีนี้ก็กิ่งนี้นะ กิ่งนี้เห็นไหมอยู่ข้างใน ตัดออกไปเลย นี่นะ กิ่งนี้ก็อยู่ข้างในละเอาออก อันนี้ชี้ โอเคนะ นี่นะครับ นี่หันเข้าใน ตัด นี่นะครับ ตัดกิ่งนี้ออกไปเลย กิ่งนี้อยู่ข้างใน กิ่งยอดสูง กิ่งนี้อยู่ข้างในนะครับ กิ่งนี้ก็เข้าข้างใน ลักษณะต้นตอนนี้เริ่มโล่งแล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปฝาชีหงาย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูมุมเดิม ตอนแรกนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ พอจะมองออกไหม ทีนี้ลักษณะต้นก็จะเหมือนฝาชีหงายนะครับ จะอยู่ด้าน ในก็จะโล่งๆหน่อย แล้วก็ด้านนอกก็จะ แผ่ออกนะครับ โอเคครับสำหรับการตัดแต่งกิ่งมะม่วงนะครับ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็หลักการง่าย ๆนะครับ ที่ได้ตัดแต่งกิ่งก็คือให้เอากิ่งที่ขึ้นตรง กิ่งขึ้นตรงออก เสร็จแล้วก็แต่งกิ่งที่ ชี้เข้าด้านในออกนะครับ ก็จะได้ รูปทรงนี้นะครับ มะม่วงก็จะไม่สูงนะครับ เราก็สามารถเก็บง่ายนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ